สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับหมีผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์รถยนต์ฟอร์ดประจำโชว์รูมฟอร์ดท็อปคาร์บางแสนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าทำยังไงให้กระจก มองข้างเนี่ยพับอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูวิธีการตั้งค่าภายในกัน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในรถแล้วนะครับสำหรับตัวนี้เป็นหน้าจอ Sync 4A ขนาด 12 นิ้วนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการตั้งค่าให้กระจกมองข้างพับอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถแล้วนั้นนะครับ ลูกค้าก็เข้ามาที่หน้าจอ Sync 4A แล้วก็มองไปที่มุมขวาบนรูปรถนะครับ ลูกค้าก็กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะขึ้นเมนูเข้ามา ลูกค้าเพียงเลือกคำว่าตั้งค่า นะครับ หน้าจอจะขึ้นเมนูให้เยอะแยะเลย แล้วก็เลือกไปที่รถยนต์นะครับ แล้วก็ มาไล่ดูนะครับ ไปที่กระจกมองกระจกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็กด ตัวนี้ผมได้เปิดออโต้ไว้แล้วนะครับ พับอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไปปิด ระบบเมื่อเราล็อกรถเนี่ยกระจกมองข้างก็จะไม่พับอัตโนมัติ เพราะงั้นถ้าเกิดเราต้องการให้ใช้งานอัตโนมัติเราก็เปิดนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ เมื่อเราลงจากรถนะครับ ล็อกรถแล้วกระจกมองข้างก็จะพับให้อัตโนมัติ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะพับได้จริงไหมนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็อยู่นอกรถแล้ว เดี๋ยวเรามาทดลองกันว่ากระจกมองข้างเนี่ยเมื่อเราล็อกรถแล้วเนี่ยจะพับให้เราอัตโนมัติไหมนะครับ กดปุ่มล็อกรถ นะครับ กระจกมองข้างก็พับให้อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ชนิดไหนนั้นนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ